อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หน้าเต็มจิโหลอยู่
ไปพี่น้อง
ก็ยังเจ้า
<coughs> มันจะฆ่าขมเหลาพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้วจอยครับน้อง
ฮะซุปไปหาหลอกค่ายขมเหลาติ
แม่
สบายดีพี่น้อง
แม่
เอาว่าอีหลีติ
สบายดีพี่
แม่น
แม่น
ไปขาย
น้อง
จ้า
หอดใส่
ก็มันชื่อว่า
จ้าจ้า
เดี๋ยวใครหกทงหมดเลยไม่รู้หกทงเจ็ดทง
แม่
ปลา
บัดส่วน ส่วนเฮาบ่ได้ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย
คอยบริไปพี่น้อง
บอกวัน
ไปขายถุงเดียวเฮา
อีจอยนี่เนาะ สิมาว่าเรื่องอีจอย
อืม
เรื่อง ยูทูบ อีจอย มันคือเป็นแนวนี้วะ เดิมที่น่ะเด้อ อ่า ประสบการณ์น่ะเคยมีแล้ว เคยเจอมาแล้วอันนี้นะ คือของช่องพอน้องมิ้นเนาะ มันปิดอัน ปิดการสั่งรายได้ อืม ปิดการสั่งรายได้ มันมาเปิดให้เลย ง่วงที่บาทนี้ ง่วงที่แล้วจะสิเห็นแนวใด กะ กะเฮ็ดไปมั่วๆเฮาก็ได้ อืม
อ่าเสียงคือดังแท้
กะแก้ไขให้เฮ็ดไปมั่วๆ เออ ก็ได้ ก็ได้เท่า เท่าทุกมื้อนี้ แต่ของอีจอยแปลก แปลกตรงที่ว่า ใช้โปมือมึงนะ แนมมาดู มึงแนมมาดูจอยควันมึงแนมก็มาดู
ยังไม่สาวจอย
อืม
แต่ของมัน เอาสิลองเข้าไปอีกมื้อนี้นะ เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่มึงขึ้นไปก่อน กับอีกอย่างกูเมื่อย เมื่อวานนี่นะ กูเมื่อย
แม่นแม่น
กูแล่นหันแล่นนี่เผื่อมาแต่เบิ่งดวงกูก็เมื่อย
อืม เงียบหลายพี่น้อง
แล้วก็แล่นลงไปหัน แล้วก็ขึ้นมานี่ แล้วก็ไปพุ่น กูว่าสิเฮ็ดให้มึง เออ กูว่ากูสิเบิ่งให้มึงอยู่เมื่อวานนี่ แต่ว่า มึงผัดขึ้นเมื่อก่อน กับมันค่ำหั้นแหละกับกูบ่ว่างแน่
แม่ วันอาทิตย์นะวันเมืองจันทร์
มื้อนี้วันอาทิตย์
วันที่
เฮาก็สิเบิ่ง
วันพ่อ
เฮาสิมาตรวจสอบให้มันเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
ที่วันอาทิตย์นะ
ปวดแขวเด้ กิน กินจีอัน ปิ้งหมูแค่นั้นก็ปวด ตอนนี้นะยังอัน <coughs> เข้ามึงก่อนเด้อ ยังปิดคือเก่าพี่น้อง
มันขึ้นตัวสีดำเนาะ
อืม
นี่ยังครับโฆษณา
อืม อืม ก็บ่มีคำสิฝากหรือว่าบ่มีคำสิเว้าให้ไผดอก อือ ก็ยังปิดคือเก่า มันสิได้บ่วะจ่อย
จังว่า มันปิดเองนะ
มันเป็นหยังจั่งปิดมึงวะ
บ่ฮู้ค่ะ
หลายคนก็มาคอมเมนต์ว่ามีคนทำหรือเปล่า บ่ บ่มีคนทำอิหยังดอก
มามีครับมามีค่ะ
หลังตีนกูนี่จ่อย นี่ มึงเป็นจั่งใดแท้ เออ ฮ้วย มึงก็สิรู้จั่งใด บางคนว่ามาคอมเมนต์ว่า เออ มีคนทำให้นางหรือเปล่า อิจฉานางกลัวนางได้ตังค์ บ่ บ่มีไผเฮ็ดได้ดอก มันเป็นนำระบบของ YouTube เองน่ะ เพราะว่ามันบ่มีการเคลื่อนไหวหยังเดะ เออ มันบ่มีการเคลื่อนไหวอิสัง แล้วก็คือแบบเฮ็ด YouTube น่ะแม่นอยู่ เออ ไผเฮ็ดก็ได้ ง่ายง่ายว่าซั้น คำเว้าคำนี้นะ ง่าย ง่ายอยู่ แต่เผื่อมึงสิได้เงินมาน่ะ เออ มันบ่ได้ง่ายเด้อ คัน อั่น คันบ่อยู่ในนี้ว่าซั้นซะ เออ เนาะ
แม่นแม่น
แม่
คันอยู่ในนี้น่ะมึงสิได้ง่ายอยู่ นับเดือนไว้โลด อืม นับเดือนไว้โลดว่ามึงสิได้เดือนใด นี่นะ ในช่วงเวลาที่มันหายไปนะเราก็บ่รู้ดอกว่ามันไปเฮ็ดอิหยังแหน่ จั่งว่ามันปิด อั่น อั่น การสร้างรายได้น่ะพี่น้อง เราก็เห็นแต่ของ อั่น ของบักดาของพ่อน้องมิ้นนั่นแหละ มันปิด แต่ว่ามันก็เฮ็ด อั่น ปกติของมันหั้นแหละ มันหักปิดนั่นนะ
สี
อืม
อืม
คือเอาสีของเขาเจ้านั่นแหละสีงาม
ปิดปิดเพราะหยังปิดเพราะว่า
สีอะไร
อั่น
สีของสาวไหน
ลืม มันลืม
มีอยู่ถ้าสีหมก
คือส่งคำขอพินจาก
เอามาเอาสีนี่
YouTube นะ
อืม
อั่น ส่งคำขอพินจาก YouTube นั่น
สี่ร้อยห้าสิบพอนะ
มันส่งไปสามเทื่อแล้วมันลืม
สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
มันลืมนะ อืม และอันนี้ก็จักลืมบ่ลืม บ่รู้เรื่องนำเลยอันนี้นะ จั่งว่าคนที่จับโทรศัพท์ของมันน่ะ ก็จับมาแล้วก็แชร์ แชร์ซื่อซื่อแชร์ช่องตัวเองแบบอยากให้คนที่ติดตามมันน่ะไปติดตามตัวเอง แล้วพอบ่เบิ่งให้มันซะ ตัวที่อันนั้นน่ะ อั่น ตัวที่มันสิ ที่สิได้เงินนะ ก็เออก็ช่างดอกมันผ่านไปแล้วเฮ็ดแนวใดแหละ มันแก้ไขบ่ได้แล้วเดะ อืม ตัวเขาเองเขาก็เดือดร้อนพอแรงแล้วแหละ ย้านอีจ่อยหลุดปากอิหยังออกมา หากยังยืนยันคำเดิม บ่ถาม บ่ถามมัน ว่าไผบล็อกเฟซ ว่าไผบล็อกเฟซให้มึง บล็อกเฟซกู นี่นะเฟซเราก็ยังถูกบล็อกอยู่คือเก่า อื้อ บล็อกโลด ปกติก็บ่ได้เป็นเพื่อนกับมัน แล้วก็บ่ได้อยากเป็นเพื่อนกับมันพร้อมในเฟซน่ะ เดี๋ยวมันสิส่งโคยมาให้เบิ่ง รำคาญ อีกะเทยหีปึก อันแล้วเราสิมาเบิ่งพี่น้องบัดนี้ มันสิได้อยู่บ่
ค่อยเห็นเลยครับ
เอาชื่อสาวจอยนะว่าซั่นเอาชื่อสาวจอยเลย เดี๋ยวชื่อคนอื่นมีปัญหาอีก มันสิยากตรงสิไปอั่นรับเงินหั้นแหละ พี่น้องเอ้ยอืมมันสิได้อยู่จอยมึงว่ามึงสิได้อยู่มึงมั่นใจอยู่นี่ฮะ
บ่ฮู้จ้า
มึงคิดว่ามึงสิได้อยู่
ยังบ่ได้พี่น้อง
มันว่าย้านบ่ได้
แม่ <coughs>
จักกูเบิ่งซะก่อนตอนนี้มันปิดสร้างเอ่อสร้างรายได้อยู่ปิดก็คือคั่นโฆษณาเปิดสร้างรายได้บ่ได้เลยก็คือยุติไว้เพียงส่ำนั้นมึงอย่าหาทำบัดนี้นะ
พาหมูจนบาท
โอ้ย
เอาน้ำกอเมื่อวานนี้ไปให้ปวง
เออเฮ้ยกูตั้งชื่อมันนะตั้งชื่อ ไปกินข้าวจอยก็
และช่วงเวลาที่ตอนนั้นเนาะตอนที่เราพาเฒ่าแม่ไปอยู่โรงบาลแม่นบ่พี่น้อง
อย่า
มันก็ใช้เวลาอยู่โอ้ยเป็นพู้นแหละเป็นเดือนพู้นแหล้วแล้วบาดนี้แล้วมันก็บ่ได้มาใกล้ก็หลายเดือนเนาะก็จักตั้งแต่ตอนใดก็จำบ่ได้ล่ะนั่นแหละและเราก็บ่รู้ว่ามันส่งหรือว่าไผส่งคำขอพินไปให้มันจักเทื่อแล้วเราก็ยังบ่รู้เน่ามึงเอ้ย <coughs> โปรดยืนยันที่อยู่การชำระเงินให้เรียบร้อยลงชื่อเข้าใช้เราได้ส่งพินไปให้คุณทางไปรษณีย์ยืนยันพินเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งอันโฆษณาบัดนี้มันสิมาบ่ยังบ่มาอีจ่อยเดี๋ยวมันสิให้รอยืนยันตัวตนบ่จักก่อนมันอนุญาตให้ส่งคอพินไปได้เมื่อกี้นี้สำหรับเมื่อกี้นี้มันอนุญาตให้ส่งคอพินไปต้องใช้เวลาบ่จักวะเราก็บ่ได้เก่งปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าเราก็พอแก้ไขได้ในส่วนที่แบบว่าเฉพาะแต่ที่แบบเล็กน้อยหั้นนะคันมันยากเกินเราก็ยอม
ดำ
เราก็ยอมแต่ว่าการที่เฮ็ด YouTube มานี่ก็คือแบบยังบ่ทันมีตัวใดที่แบบว่าเราจนมุมอีหลีหลอนะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดผิดกฎอิหยังเดะมันก็เลยสามารถแก้ได้ก็คืออั่นช่องบ่าวมีตั้งแต่แรกแรกนะเจมลากากีมักสิเว้าคำว่ากระหั้นเดะกระบินเลยมันปิดช่องไปเลยเป็นตาหน่ายขนาดเลย เออ ไปฟังเบิ่งซะก่อนเด้อจ่อย
อืม
คือจั่งว่าตอนนั้นนะกูเห็นน่ะบักดาแล้วนะ ตื่นเช้ามาเป็นมื้อใหม่ว่าซั้นซะ
อืม
เป็นมื้อใหม่แล้วมันบอกว่าเออเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเด้อลุง แน่ เออ เพราะฉะนั้นของมึงนี่รอเบิ่งมื้ออื่นซะก่อนเนาะ
แม่
เดี๋ยวมื้ออื่นกูจั่งสิเบิ่งให้ใหม่ ยังบ่ทันได้เด้อพี่น้องบ่ได้มื้อนี้นะในส่วนของแตงโมนะมา
มันทำได้
นั่งสโลกิบว่า
ย้ายเข้าเครื่องใหม่แล้วบ่
ยังแหละ
แน่
ก็ได้จัง
ลงคลิปตัวเด้อซะนะ
ได้จังลงก็ได้เฮ้ย
โอ้
ให้ง่ายมาให้ก่อนให้ปูง่ายมา เอาง่ายใช่
เมื่อยพี่น้องเอ้ยขนาดงานตัวเองก็ยังปวดหัวพอแรงนะ ยังบ่ทันหลอกหลอกบ่
ก็
โอ้ยน้องโมพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ ดาว
ดาว
ว่ามันกันสั่นหลายเนาะ ด้วยดาวซะก่อน ได้อยู่ดอกของอีจอยนะแต่ว่ามื้อนี้นะมันบ่ได้
แม่นไปพี่น้อง
ว่า
ไปใส่
ไปแล้วว่าสั่น
เออไปโลด
ไปไว้ก็จะโจย
อ่า
ไปโลด
แม่นเออ ถ้าเราไปหน่อย
แม่น ไปทำใจ
มันสิบ่แม่นก็บาดนี้แหละ
อืม
เอ้อ
อ่ะเกือบขับไปแล้วนี่ ว่า
มันได้อยู่แต่ว่า มันต้องใช้เวลา เดี๋ยวพังเบิ่งมื้ออื่น มันสิว่าแนวใด ยอมมัน
เสียงยัง
ไม่ฮะ
อืม ในกรณีนั้นในคันในกรณีว่ามันอยู่ในนี้ประจำแม่นบ่
แม่นแม่น
เนี่ยแหละอ่ะ
มันก็สิ
ตัวเราเองนี่ก็สิเป็นคนเบิ่งให้มัน
เอ้ย
เพราะว่าเราสิจำให้ทุกคน เออเราสิบอกให้ทุกคนว่าเออมื้อนั้นเด้อมื้อนี้เด้อมึงต้องส่งคำขอพินไป อืมปานนั้นมันก็ยังบ่จื่อ
ขนาดของเราเฮ็ดตามหลังพี่น้องเอ้ย
แต่ละคน
ก็ยังผ่าน
แต่ละคนนะปานนั้นมันก็ยังบ่จื่อบ่จื่อแนวใดมาเห็นหน้าก็เรานี่เป็นคนถามว่าเออของมึงส่งไปแล้วบ่ส่งขอพินไปแล้ว จักเราบ่จัก บ่ว่าอีใดบักใด ทุกคน
แม่นพี่น้องเอ้ย
จักเราบ่จักกูบอกอยู่นำนำจนปากกูสิฉีกแหลงคุ้งหูแหละ ยังบ่จำว่าเออวันที่นั้นวันที่นี้เด้อ ส่งไปอืม บ่ได้จำบ่ได้เข้าหัวสมองข้อย อืม ทั้งๆที่เงินก็เงินสู กูบ่ได้กูบ่ได้หยังนำ แนะนำปานนั้นยังบ่จื่อ
บางทีเราบ่ได้จื้อพี่น้องเอ้ยจนปู่เพิ่นถาม เพิ่นว่า ส่งไปเท่าใดล่ะบ่รู้จั่งบ่รู้แล้วมันหลายเดือน
อืม ตัวนี้แหละ
แม่นพี่น้อง ขอสาวจ้อยเพิ่นก็
ตัวนี้แหละ แฮ่งดีอีจ่อยแฮ่งก็แล้วแหล้ว
เพิ่นก็บ่ได้มาจักแม่นจักเดือนเนาะ
บ่ทุกคนน่ะเป็นแต่ มันเสียอย่างเดียวหั้นแหล้ว อืม อันนี้น่ะที่เว้านี่บ่ได้แม่นว่าอยากร้ายอยากหยังเขาดอกแค่แบบว่า เขาก็น่าสิส่งให้มันแหน่หรือว่า
แม่น
อันเฮ็ดให้มันแหน่ดุดมึงดูนี่มันมีปัญหาปัญหาใหญ่เลยได้นี่นะ ปิดอันปิดสร้างรายได้นะปัญหาใหญ่เลยนะ มันหากได้อยู่ มัน มันสิแก้ได้อยู่ของ มันเคยมีประสบการณ์แล้วเดะ ของบักดาก็เป็นแบบนี้นะ ก็ว่า ก็ว่าสิฟันธงว่าได้นะ
เพราะมื้อนี้มันเป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ
ก็ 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 ก็รอไปซะก่อน รอไปอีกก่อน มันต้องใช้เวลา ถ้ามันบ่ไปน่ะมันก็บ่มีปัญหาดอก มันสิได้ มันสิได้เงินแล้ว
เพิ่นไปพุ่นบ่
อีกอย่างนะ อีกอย่างนะสิเป็นชื่อของมันอีก เป็นชื่อของมันแนวใด มันสามารถใช้ชื่อของมันได้ตอนนี้นะ มันก็ยากมันก็บ่ยากดอก เราหากบ่อยากอิหยังมากมาย เออ เฮ็ดส่ำใดแล้วก็เฮ็ดไป ก็คือพามันไปเปิดบัญชีนี่ได้อยู่ อือ เขียนบ่เป็นก็ใช้ปั๊มโป้เอา ปั๊มโป้เอา น้องสาวหล้าบอกให้น้องสาวหล้าให้ อั่น ให้พามันไปเปิดบัญชี พาไปก็ได้อยู่ดอกแต่ว่า หากมันบ่เป็นหนังสือน่ะก็ได้อยู่เวลาไปถอนเงินน่ะ เพราะว่าแปะโป้เอาเดะ
แม่นแม่นแปโป้เอาได้
อืม คนที่แนะนำมาก็เออ เขาเจ้าก็คิดดี อั่น หวังดีกับมันหั้นแหละ แบบ แบบว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็อยากให้เป็นของมันก็แม่นอยู่ เราก็เข้าใจ ตัวเราเองก็คิดแนวนั้น เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะเราคิดว่า เออ บ่มีบัตรแล้วเฮ็ดบ่ได้หั้นนะ แต่ว่าทุกมื้อนี้มันสามารถเฮ็ดได้แล้วเดะ ถ้าบ่มีบัตรก็เฮ็ดได้ อือ แค่ไปเปิดบัญชีมาแล้วก็ได้โลด แต่ว่ารูปมันใน อั่น สำมะโนมันมีบ่วะ หากเปิดได้อยู่ธนาคารตัวที่เราไปเปิดน่ะได้อยู่
แม่น
เดี๋ยวสิย้ายเครื่องให้น้องโมซะก่อนพี่น้อง ย้าย Gmail มาเข้าเครื่องใหม่ เครื่องนี้ก็ดาว
ดาว
โอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดแหละพี่น้องเอ้ย
ดาวพี่น้อง บ่มีเงินก็เลยดาวเอาพี่น้องเอ้ย
อืม เพราะว่าเครื่องเก่านะ มันสั่นอีหลีคนเบิ่งน่ะจนสิฮาก เป็นหยังจั่งว่าสิฮาก
วินหัวหัวตา
เวียนหัว ลายตา ดาวจักยามใดล่ะสิได้เงินมาจ่ายนี่ก็ได้ โอเคพี่น้องจากลาเพียงเท่านี้แหละ หาก็มาแต่ อันนั้นแล้วก็ยังบ่ทัน อั่น พักซ้ำมานั่งต่ออีกแล้ว